โอ้ยมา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 พี่ข้าวเหนียวห่อนๆคุยเบิ่งกันนะ ครั้งแรกเลยเด้อครับเนี่ยปีละเทื่อสองเทื่อนี่แหละ หาเองบ่เป็นต้องไปซื้อกินเอา <laughs> มันแพงจักหน่อยครับช่วงเนี้ย โอ้เบิ่งครับพี่น้องบ่าวเชนได้หม้อน้อยๆมาครับ เบิ่งครับอยู่ข้างในเนี่ย ไข่มดได้ครับเนี่ย เอาครั้งแรกของปีเดี๋ยวสิมาก้อยพี่น้องเบิ่งนำ มาครับมา ก้อยไข่มดแดงครับมื้อเนี่ย นี่ครับพริกป่น พริกป่นใส่ลงไปเอาแบบสีจวดๆจังหน่อย โอ้ <laughs> เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำ ก้อยก็ต้องพริกป่นข้าวคั่วนะครับ เนี่ยครับลาบก้อยอีสานบ้านเฮา พริกป่นข้าวคั่วขาดบ่ได้เอาพอประมาณ หม้อน้อยๆนี่เครื่องหม้อได้ครับเนี่ย เอา นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาร้านี่นะครับ ใส่พอหอมๆนะครับจักหน่อยพอ น้ำปลานิดนึงนะครับ ก้อยไข่มดแดงมันเข้มเร็ว นัวเร็ว บีบบักนาวหวดจักหน่อยครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วคือสิบ่สมปานใด แต่ว่าถ้าแม่มันหลายนี่เราต้อง บ่ต้องใส่บักนาวเพราะว่ามันสิสมโพด โรยผักลงไปครับ นี่ครับ คนให้เข้ากัน โอ้ยเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง มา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 แซ่บๆนำบ่าวเชนได้การแล้วครับเนี่ย โดยประมาณ หอมห่วยๆ ซิมจักหน่อยกันนะ ปลา แซ่บพี่น้อง น้ำปลาหยอดจักหน่อย เบิ่งเห็นบ่ เทเลยครับพี่น้องเรียบร้อยได้ครับเนี่ย ใส่หอมให้เบิดกันนะเสียดาย เทเลยครับพี่น้องมาเสียบๆนำกันบรรยากาศยามเช้าๆครับมื้อนี้กินก้อยไข่มดแดงนำบ่าวเชน หลายเด้ครับเนี่ยหม้อน้อยๆก็ได้พุ่น เบิ่ง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง โอ้ย ยังบ่เบิดอยู่ <laughs> เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำมื้อเนี่ย ปาด เบิ่งครับ ก้อยสดๆนะครับ ก้อยไข่มด มาพี่ของเขา โอ้ย มา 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 พี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยเบิ่งกันนะ ครั้งแรกเลยเด้อครับนี่ ปีละเทื่อสองเทื่อนี่ล่ะ หาเองบ่เป็นต้องไปซื้อกินเอา <laughs> มันแพงจักหน่อยครับช่วงเนี้ย คักขนาดครับ ห่อเอาแบบนี้ครับ พริกหน่วยใส่นำ นี่ โอ้ กินกับบักเขือบักแตงนี่แซ่บ ก้อยไข่มด ผู้ลางคนก็มักเอาไปแกงใส่ผักหวาน ได้ซดน้ำ แดดส่องหน้าจักหน่อยครับ เอาเลย ขานใหญ่ เวลาหย่ำมันแตกในปาก แซ่บ โอ้ บักพริกก็จวดแต่พี่น้องเอ้ย กินข้าวตากแดดว่ามันยามหนาวแท้ติ <laughs> กินหลายๆเพิ่นว่าพวนท้องเลยกินก้อยไข่มด ปาดเหงื่อ ลืมเอาทิชชู่ ปิ้งไก่ เอาสลัดห่อเอาแบบนี้ จังซี่ได้ครับ เครื่องหม้อน้อยหลายเติบเด้ครับ เบิ่งที่แรกคือจังหน่อยๆเวลาเราใส่ผักลงไปนะครับ ใส่พวกผักหอมลงไปเนี่ยโอ้ยหลายครับ เผ็ดแล้วเว้ย จวดอีหลี ข้าวเบิดกล่อง คักหลาย โอ้ แซ่บพิศบ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ครั้งแรกของปีนะครับ ปีหนึ่งก็กินบ่หลายเทื่อดอกครับพี่น้อง สุดยอดเมนู อาหารอีสานบ้านเฮา อาหารชั้นสูง <laughs> อยู่ปลายไม้พุ้นครับ ก้อยไข่มดนะครับ บรรยากาศด้านหลังวิว เตาถ่าน โพนขามนะครับ อยู่ท่งอยู่ท่า กินตากแดดจักหน่อยครับ แดดส่องต้นไม้ ใบไม้มันโลนครับช่วงนี้ มันก็เลยมีแดดส่องเข้ามา เอา สำหรับคลิปนี้ เอาแนวแซ่บๆ นะครับ มาฝากมาต้อน เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งนำ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ข้าวเบิดติ๊บ ผู้ใดบ่ทันกินกะจัดเลยครับพี่น้อง ปีหนึ่งก็กินอยู่เทื่อสองเทื่อก็พอนะครับ แซ่บขนาด เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ